สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ทำงานไว้ใส่ขับรถนะครับ เป็นโปรโมชั่นจาก lazada นะครับ ลองคลิกดูรายละเอียดที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2000 นะครับ เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบออโต้นะครับ ประหยัดน้ำมันแอร์หนาวกระจกไฟฟ้าปรับ ได้รอบนะครับ รถบ้านแท้รถอยู่รังสิตนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปชมกันเลย คันนี้ก็คือ IZUSU นะครับ รถปี 2000 เป็นแวนนะครับ มีพี่น้องที่กำลังหาอยู่ วันนี้ผมเจอแล้วผมเลยเอามาฝากเผื่อจะเข้าตาเข้าแกร็บนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์กัน ก็ลองโทรสอบถามเจ้าของได้เลยนะครับ เขาอยู่ที่รังสิตไปทดสอบไปทดลองขับดูสภาพว่ามันยังใช้งานได้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าโดยรวมจากตาที่เห็นนี่ ถือว่าน่าใช้มากๆเลย เขาเปิดมาในราคา 128,000 บาทครับ ใครสนใจนะครับไปทดลองได้เลยสำหรับผมก็หามาให้นะครับ พอดีเจอวันนั้นเห็นมีพี่คนนึงถามหา รถ IZUSU แวนกระบะแวนอะไรแบบนี้นะครับ เจอพอดีเลยครับ ราคาไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องกระบะสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเจอก็เอามาฝากครับเผื่อจะเข้าตาใครนะครับ ก็สภาพโดยรวมจากมองด้วยตาเนี่ยถือว่า สวยแล้วก็สภาพดีดูแลไว้ดีนะครับ เบาะก็ยังแน่นนุ่มๆอยู่เลย เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจมีทางเดียวที่จะรู้คือไปทดสอบทดลองขับดูนั่นแหละครับ พาเพื่อนพาช่างไปดูได้เลย เช็คเอกสารก่อนนะครับว่ามันตรงหรือเปล่าแล้วค่อยจองจ่ายเงินนะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่มีรถที่ถูกใจนะครับ ก็ให้กดติดตามไว้นะครับ เวลาที่มีรถสวยๆรถสภาพน่าใช้มา จะได้ซื้อจะได้โทรไปหาเจ้าของเขาได้ทันทีนะครับ เก็บงบประมาณไว้อย่างเดียวพอ คันนี้ถือว่ามันน่าเข้าไปนั่งน่าไปนอนจริงๆนะครับ มันดูเรียบร้อยแล้วก็จริงๆเนี่ยดูเลยครับมันน่านั่ง โอเคฝากไว้ครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม ขอพี่น้องทุกท่านได้รถไว้ใช้นะครับ ผมก็จะยังคงเสาะหาส่องหาเอารถมาให้พี่น้องได้เลือกได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ